นาพุทโธนะ
สบายดี
ชวนเราคุยแม่ทิน
เว้าคือเจ้าเว้าคือกัน
แล้วก็นี่มันมาคุยหยังกะดอกกะเดี้ย ให้เงินเขาแล้วก็แล้ว
เขาคุยให้มันเหิงเด้ เอาเวลา เขาสิได้เอามาลงคลิป เสียเวลา คุยเอาเวลามันสั้นไปก็บ่ได้นะ ค่าโฆษณา ค่าหยัง
ต้องฮຽນຫຼາຍ
อร่อยไหมฟิล์ม ผัดมาม่า
อาหารเสริม อาหารเสริมแบบเดียวกันนั่นแหละ
ไม่เคยกินยี่ห้ออันนั้น บ่ซื้อแนวแปลก
อาหารเสริม
น้ำมันต้นนั้นแตกหมดเมื่อคืนนี่
พอแล้ว บ่ต้องใส่
เอ้า ใส่แล้วมาตั้งไว้นี่ มันสิบ่แตกจั่งใดแอว มันกางมุ้งให้แม่เมื่อคืนนี่ หามุ้งไปถืก
บัดขวดเหล้าคือบ่
ฉันบ่ได้ถ่ายได้ตอนนี้ จะเว้าได้ตอนนี้ กัน